พิศวาสข้ามภพ หมู่บ้านวังตะเคียน แพรทองได้หนีตามหมื่นคีรี หลังถูกบังคับให้ออกเรือนกับเพลิง แต่ทั้งสองหนีไปได้ไม่ไกล ก็ถูกเพลิงไล่ตามมาจนเจอและฆ่าหมื่นคีรีทิ้ง แพรทองเห็นดังนั้นจึงตัดสินใจฆ่าตัวตายตามหมื่นคีรีไป และร่างทั้งสองคนก็ถูกฝังอยู่ใต้ต้นตะเคียนด้วยกัน ผ่านมาหลายร้อยปี แพรทองไม่ได้ไปผุดไปเกิดด้วยผลกรรมที่นางฆ่าตัวตาย แต่กลายเป็นแม่ย่าวังตะเคียน ผู้เป็นที่ศรัทธาของชาวบ้าน โดยสิ่งเดียวที่เธอเฝ้ารอคือการได้กลับมาพบกับหมื่นคีรีอีกครั้ง ในขณะที่หมื่นคีรีได้กลับชาติมาเกิดเป็นธีรัตน์ สถาปนิกหนุ่มเจ้าของบริษัท ซึ่งคบหาดูใจอยู่กับเมธินีผู้ช่วยสาวที่ทะเยอทะยาน วันหนึ่งบริษัทของธีรัตน์ประสบปัญหาครั้งใหญ่เมื่อสัญชัยหุ้นส่วนบริษัทปลอมลายเซ็นเบิกเงินบริษัททั้งหมดเพื่อเอาไปใช้หนี้พนันให้กับรังสิวัฒน์ และธีรัตน์ต้องเครียดหนักกว่าเดิมเมื่อสุรางแม่ของเขาจำเป็นต้องผ่าตัดด่วนจากโรคประจำตัวที่กำเริบ ธีรัตน์จนหนทางจนเป็นเหตุให้ไปขอพรในศาลแม่ย่า และแพรทองก็ได้กลับมาเจอกับธีรัตน์หรือพี่หมื่นของเธออีกครั้ง จึงมาเข้าฝันบอกเลขแก่ธีรัตน์โดยมีข้อแลกเปลี่ยนว่าธีรัตน์จะต้องวาดรูปของเธอมาแก้บน และในงวดนั้นธีรัตน์ก็ถูกรางวัลใหญ่ เก้าสิบ ล้านบาท ธีรัตน์จึงวาดรูปแม่ย่าไปแก้บน แต่กลับต้องเจอเรื่องประหลาดเมื่อรูปร่วงหล่นเหมือนถูกดึงทุกครั้งที่นำไปแขวนที่ต้นตะเคียน ดังนั้นเขาจึงต้องนำรูปภาพกลับบ้านโดยที่ไม่รู้ว่าแพรทองสิงมากับรูปภาพด้วย เพราะอยากใกล้ชิดหมื่นคีรีคนรักที่เธอเฝ้ารอ เมื่อกลับมาถึงบ้านธีรัตน์แพรทองต้องเจอทับทิมน้องสาวตัวร้ายของเพลิง ซึ่งกลับชาติมาเกิดเป็นเมธินี แพรทองไม่พอใจจึงหลอกผีเมธินีอยู่บ่อยๆ ทำให้สุรางที่เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลต้องประหลาดใจ เมื่อเห็นสุราง แพรทองก็ต้องตกตะลึงไป เพราะสุรางคือมาลีแม่ของเธอในชาติภพที่แล้ว เธอจึงอยู่บ้านของธีรัตน์เพื่อดูแลสุราง แต่ยิ่งอยู่แพรทองก็ยิ่งช้ำใจที่เห็นธีรัตน์แสดงความรักกับเมธินี ทำให้แพรทองอดไม่ได้ที่จะปรากฏตัวให้เมธินีเห็นในร่างผี และเมธินีก็โวยวายทุกครั้ง แต่ไม่มีใครเชื่อ เมธินีไม่พอใจ ที่ธีรัตน์พาแพรทองเข้าบ้าน จึงพยายามหาทางจับผิดและเปิดโปงว่าแพรทองเป็นผี ไปว่าจ้างอาจารย์เดช อาจารย์เดชให้ไปปราบแม่ย่าให้สิ้นซาก แต่ธีรัตน์ก็จะช่วยเอาไว้ได้ แพรทองต้องไปหลอกและพบว่าเมธานีกับรังสิวัฒน์ลักลอบเป็นชู้กัน เมื่อความจริงเปิดเผย ธีรัตน์เสียใจหนัก ได้แพรทองคอยดูแล ก่อนจะเริ่มรู้สึกดีกับแพรทอง แต่ความสุขก็อยู่ได้เพียงไม่นาน เมื่ออาจารย์เดชร่วมมือกับรังสิวัฒน์ เมธานี เสี่ยป้าง จนสามารถจับแพรทองลงหม้อถ่วงน้ำได้สำเร็จ แพรทองกับธีรัตน์ จะรับมือกับพวกรังสิวัฒน์ เมธินีอย่างไร ทั้งสองจะสามารถครองรักกันได้หรือไม่ ความรักของคนกับผีที่อยู่ต่างภพต่างชาติจะลงเอยอย่างไร สามารถติดตามรับชมได้ ในพิศวาสข้ามภพทางช่องแปด